สวัสดีครับ มาพบกับนําโชค Channel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขกันเดี๋ยววันนี้มาทำ กับข้าวตอนเที่ยงกันก่อนนะครับผม วันนี้เราจะทำแกงหน่อไม้ใส่ปลานิลเนาะครับเนาะ แกงหรือแกงเปิดเนาะครับเนาะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชมตัวเลขกันนะครับ เริ่มไปแกงหน่อไม้กันเลยครับผม นี่นะครับ นี่คือ น้ำใบย่านางนะครับเนาะ แล้วก็ตำพริกข้าวเบือใส่ลงไปแล้ว นะครับตั้งไฟให้เดือด เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงไปเรื่อยๆนะครับนี่ คือเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะตักใส่ถ้วยกินข้าวนำกันนะครับเด้อ กินเสร็จแล้วมาชมตัวเลขกันนะครับ ขอให้เป็นโชคเป็นลาภของพี่น้องทุกคนนะครับผม ตัวเลขนี้เป็น แค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางฮานอยครับวันนี้วันที่ 3/4/64 นะครับผม ย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ขอให้เพื่อนๆโชคดี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม